ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กับ แมป แมป Ant Farm นะฮะ ว่าจะ cast ก็ไม่ได้ cast สักทีนะฮะ วันนี้ก็มาเปิดกล้องด้วยนะ ไม่รู้ทำไมถึงเปิด อยากเปิดอะทำไมอะ เปิดนะฮะ นี่คือแมป Ant Farm นะฮะ เป็นสิ่งที่เอาชีวิตรอดได้ยากนะฮะ และข้างนอกก็ได้มีเมืองนะ ผมได้ต่อรางรถไฟออกไปแล้วนะฮะ โอเค นี่ก็คือบ้านแบบบ้านหลังนี้รักมาก คือไม่ยอมให้พังอ่ะ ใครทำลายนี่แบบด่าเละครับ นี่ฮะ <coughs> ข้างบนก็จะเป็นห้องเก็บของนะฮะ ส่วนตรง วันนี้ก็ไม่ได้จะมาเล่นให้ดูซะทีเดียวหรอกครับ มาให้ดูแมปเฉยๆ ข้างล่างก็จะเป็นทางลงไปนิดหน่อยฮะ แล้วก็จะมีจุดปั๊มสโตน ปั๊มหินก็อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็เอาไว้ปั๊มไอ้นี่ด้วย เรียกว่าอะไร ออกโซเดียม เออใช่ เอาไว้ปั๊มด้วยนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นทางลงมาฮะ ทางนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ creeper ระเบิดไปฮะ จริงๆมันสวยกว่านี้ครับ โดน creeper ระเบิดฮะ เละเลยนะฮะ ไม่เหลืออะไรเลย เอ้ย ชิบหายลืมเก็บไม้ เก็บไม้ก่อน เก็บไม้ อืม ตรงนี้ฮะ ก็จะเป็นทางลงไปข้างล่างนะฮะ เป็นทางลงฮะ อ่า ปึ๊บ ลงมา เราก็จะเห็นนะฮะ โต๊ะ enchant เอาไว้ enchant นะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มี enchant แล้วฮะ เพิ่งตายฮะ ตรงนี้ก็เป็นร่องรอยการขุดอารยธรรมฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูรางรถไฟ ตรงนี้ก็นี่ฮะ ประตูเนเธอร์ ส่วนมาตรงนี้ฮะ เป็นอะไรที่เปลืองที่สุดเท่าที่เคยเล่น Minecraft มาเลยครับ สร้างรางรถไฟนี่ แล้วเล่นใน Ant Farm มีของยิ่งหายากๆอยู่นะฮะ รถไฟ อ๋อ รถไฟติดอยู่นู่นนี่หว่า รถไฟเราไม่มีความเร็วพอฮะ ถ้าความ <laughs> ใช้ราง รางที่เป็นเร็วมากๆ เยอะไปเนี่ย รางที่เป็น stone redstone เยอะไปเนี่ย มันจะเปลืองฮะ <laughs> มันจะเปลืองมาก เอาเฮ้ย จะหาเรื่องแล้ว อย่า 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 อู้ เฮ้ย ข้างหลังเราตกนะเว้ย อย่าต้อย อย่า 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 ไปเลยเพื่อน ลาก่อน นะฮะ ผมก็ เดินมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเจอกับเส้นทาง ลึกลับ ที่ผมเป็นไม่ผมไม่ได้ขุดหรอกมันเป็นถ้ำนะฮะ แล้วผมก็หาทางออก ตรงนี้ต้องโดดนะฮะ เฮ้ย ชึบ เออ โอเค พอมาละ นี่ฮะ เราก็จะออกมาข้างนอก หันหลังไปปุ๊บ นั่น เจอเป็นบ้านนะที่ผมสร้างเอาไว้ เรามาเยือนแล้วก็ต้องให้รู้ว่ามาเยือน โอเค ก็สร้างไว้นะฮะ ข้างในก็จะเป็นของที่ไปลุยมาฮะ เนื้อที่สะสมจากที่นี่นะฮะ แล้วก็ชุดโง่ๆทั้งหลาย โอเค จริงๆก็เล่นมาเป็นเดือนนะ กว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ย อ่ะ ตรงนี้เป็นดอกไม้ผมปักไว้ฮะ <laughs> ปักได้เละเทะมาก ตรงนู้นก็จะกลับไปฮะ ก็จะเป็น แอนฟาร์มนะฮะ ที่ที่เราจากมา เรากลับไปที่นั่นดีกว่า เฮ้ย กลับไปมือเปล่ามันก็ไม่ได้ ต้องอะไรกลับไปด้วย เอาเนื้อวัวกลับไปแล้วกันนะฮะ มาแล้วอย่ากลับมือเปล่าครับ อืม ตีแม่ง ตี ตีดิ เออ ตาย ฮะ ไหนๆก็มาเกรียนแกะสักรอบนึงก่อน ไอ้แกะอย่าหนีดิโห อดเกรียนเลย อืม อืม เอ้ย อืม อืม ขอแล้วกัน ไปฮะ เดี๋ยว กลับที่แอนฟาร์มเมืองสุดที่รักของเราก่อนครับ อาณาจักรของเรา ยังพาไปทัวร์ไม่หมดเลยนะเนี่ย เหลืออีกนิดเดียวเอง ใกล้หมดแล้ว ที่จะพาไปทัวร์ อืม โดดลง เอาไปก็ไปขึ้นรถไฟครับ กลับครับ รถไฟเราค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะฮะ เนื่องจากเปลืองงบประมาณครับ เลยต้องสร้างรถไฟที่ความเร็วโคตรช้า และรถไฟแม่งไม่มารับด้วย ดูดิ ไปติดอยู่ตรงนู้นซะงั้น เฮ้ย ถอยมาแล้ว ถอยมาแล้ว อืมอืมอุ้ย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  อยู่บนรถไฟยังกัดได้เหรอ อุ้ย เกือบหล่น เกือบหล่น มา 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 มาอีกรอบมา อุ้ย แถวนี้คงไม่ได้กลับบ้านแล้วฮะ สู้ไอ้นี่ก่อน เอาชิบหายไปตีรางพังอีก อืม เอาละมึง มา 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 เอาไม่มาแล้วฮะ ติด ติดเงี้ยเสร็จเราดี เสร็จเราครับ ตายครับ <laughs> เรากลับบ้านกันดีกว่าครับ กว่าจะออกมาจากโลกของมดเล็กๆ ตู้กระจก เล็กๆนั่น ตอนแรกๆนี่ยากมากเลยฮะ แต่ไปมาเราก็ตั้งตัวได้ครับ เราก็อยู่ได้ จริงๆเราไม่ต้องออกมาโลกภายนอกเราก็อยู่ได้นะฮะ เพราะเรามีของทุกอย่างเพียบพร้อม พร้อมที่จะอยู่และจะตายในนี้นะฮะ โอเค กลับขึ้นบ้านดีกว่า ไปเลย <coughs> โอเค ไปไปกลับกลับกลับ เอาละฮะ ต้องรีบกลับบ้านละมืดแล้วต้องรีบกลับไปนอน เอ้ย น้ำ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 ไหล ใจเย็น ใจเย็น โอเค มา ออกมาได้ละ ขึ้นทางไหนวะ อ๋อ ทางนี้ สร้างเองยังลืมเองเลยฮะ ถ้า creeper ไม่ระเบิดนะ มันจะสวยวันนี้ครับ ทางเดิน นี่โดนเละเลย โหยวัวบ้า ตกใจหมด ไปครับ ขึ้นฮะ นอนครับ เอาละครับ คงถึงเวลาอันสมควรยิ่งแล้วนะฮะ วันนี้มาก็ไม่มายาวมาก สำหรับวันนี้ก็ ต้องพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ให้ผมด้วย และอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะฮะ มาแน่ มีมาแน่ เดี๋ยวมีมาอีกนะฮะ แค่เนี่ยเหล่าน้องๆ <coughs> นะฮะ ครั้งหน้าที่อยากผมเปิดกล้องอีกก็บอกนะฮะ หรือไม่ต้อง หรือไม่อยากให้ผมเปิดก็ เม้นได้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า